ที่จังหวัดสงขลาค่ะ จังหวัดสงขลาได้จัดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาความปลอดภัยพื้นที่ท่องเที่ยวชุมชน กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มุ่งให้ทุกภาคส่วนร่วมกันสร้างพื้นที่ท่องเที่ยวให้มีความปลอดภัยค่ะ ที่โรงแรม เซาเทิร์นแอร์พอร์ต อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นายมหามาพีสกรีวาแม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เปิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาความปลอดภัย พื้นที่ท่องเที่ยวชุมชน กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ภายใต้การอบรมหลักสูตรอาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์จังหวัดสงขลา รุ่นที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ธันวาคม โดยมีภาครัฐภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วม นางสาวสุนารีบุญชุบหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลากล่าวว่า จังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดที่มีการใช้ทรัพยากรการท่องเที่ยว ร่วมกับกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย และมักมีผู้ประสบอุบัติเหตุจากการท่องเที่ยว จนนำไปสู่การสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ดังนั้นการวางมาตรการสำหรับการช่วยเหลือให้มีความพร้อมในกรณีเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ จะช่วยลดความสูญเสีย และยังเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นให้กับพื้นที่
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวว่ากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับถือเป็นจังหวัดแห่งการท่องเที่ยวโดยเฉพาะจังหวัดสงขลาที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาจำนวนมากและมีต้นทุนด้านศักยภาพของพื้นที่ทั้งโบราณสถานสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวชุมชนประกอบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับจังหวัดสงขลาจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมซึ่งจะมีนักกีฬาจากหลายประเทศเข้ามาเยือนจึงต้องมีการให้ความรู้แก่ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการบริหารจัดการระบบการแพทย์ฉุกเฉินให้ได้มาตรฐานทางด้านบุคลากรเครื่องมืออุปกรณ์เพื่อช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีเมื่อเกิดภัยเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและสร้างความปลอดภัยกับพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ